สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐานต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเลขฐาน 10 คืออะไร เลขฐาน 10 ก็คือเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวันปกตินี่แหละครับ เลขที่เราใช้ปกติในชีวิตประจำวัน เราเรียกเลขนั้นว่าเป็นเลขฐาน 10 นะครับ แต่ว่าเลขฐาน 10 เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 0 ถึง 9 คือเลขฐาน 10 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแปลงเลขฐาน 10 เนี่ยไปเป็นเลขฐานต่างๆ เราจะมีวิธีการแบบนี้ครับ ก็คือว่าเช่น สมมุติผมยกตัวอย่างขึ้นมาครับ เช่นเลข 35 35 เนี่ยก็เป็นเลขฐาน 10 ก็คือเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลขฐาน 10 นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติเราอยากแปลง 35 ให้เป็นเลขฐาน 2 นะครับ เราจะทำยังไงก็คือว่าเราก็ตั้ง 35 มาก่อนเลยนะครับ เราตั้ง 35 มาก่อน จากนั้นเราใช้วิธีการหารสั้นแบบนี้ครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะแปลงเป็นเลขฐาน 2 ให้เราใช้ 2 หาร ถ้าเกิดเราอยากแปลงเป็นเลขฐาน 3 ให้เราใช้ 3 หาร โอเคไหมครับ สมมติเราอยากแปลงเป็นเลขฐาน 2 เราก็ใช้ 2 หารได้เลย 2 หารครับก็จะได้เป็น 17 ก็จะเหลือเป็นเศษ 1จะเหลือเป็นเศษ 1 ถัดมาเราก็ใช้ 2 หารต่อครับ2 หารเรา 2 หารแค่ 17 นะครับ 2 7 2 8 16 2 8 16 มันก็ยังจะเหลือเศษ 1 อีก ถัดมา 8 เนี่ยเราก็ใช้ 2 หารอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น 4 4 แล้วปรากฏว่ามันลงตัวเศษก็คือ 0 ถ้าเกิดลงตัวเราต้องเขียนเศษด้วยนะครับ เศษก็คือ 0 จากนั้นเราก็ใช้ 2 หาร 4 ต่อ 2 2 4 ลงตัวก็เหลือเศษ 0 ถัดมาเนี่ย 2 เนี่ยก็หาร 2 ต่อ ได้เป็น 2 1 2 ก็เหลือเศษ 0ถ้าเกิดว่าคำตอบสุดท้ายจะได้เป็น 1 แล้วเนี่ยแสดงว่าสุดแล้วนะครับ ก็คือสุดแล้วเราจะไม่หารต่อแล้ว วิธีการนะครับก็คือว่าเราจะทำแบบนี้ครับ ก็คือเราจะเขียนแบบนี้ครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ 1 0 ไปเรื่อยครับ ไล่แบบนี้ก็คือเราจะแปลงไปเป็น 1 0 0 0 1 1 แบบนี้ครับ เราจะนำเลขตัวที่เราคิดได้ตรงนี้มาเขียนตรงเป็นเลขฐาน 2นะครับ แล้วเลขฐาน 2เนี่ยให้เราห้อยข้างล่างด้วยครับว่ามันเป็นเลขฐาน 2 แบบนี้ครับ จริงๆเลขฐาน 10เนี่ยจริงๆเราจะห้อยข้างล่างเป็นเลข 10 ก็ได้นะครับ แต่เขาไม่นิยมเขียน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขฐานอื่นๆเนี่ยเราต้องห้อยข้างล่างเป็นเลข 2 แบบนี้ด้วยนะครับ ถึงรู้ว่าเป็นเลขฐาน 2 โอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เช่นสมมติเลข 38 38เนี่ยเป็นเลขฐาน 10 ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแปลง 38เนี่ยไปเป็นเลขฐาน 3 เราจะทำแบบนี้ครับก็คือ เหมือนเดิมเลยครับ เราก็เขียน 38 มา จากนั้นเราก็ตั้งหารครับ เราตั้งหารสั้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากแปลงเป็นเลขฐาน 3 เราก็ใช้ 3 หาร เราก็ใช้ 3 หารเลย 3 หารจะได้มากที่สุดกี่ครั้งครับ เป็น 36 32 เป็น 36 ได้เป็น 12 แล้วมันก็ จะเหลือเศษ 2 นะครับ ถัดมาครับเราก็หารต่อ 12 เนี่ยเราก็หาร 3 ต่อเลย 3 4 12 หารลงตัวเศษ 0 ถ้าเกิดหารลงตัวเราต้องเขียนเศษ 0 ทุกครั้งนะครับได้ 4 ปุ๊บหาร 3 ต่อ 3 1 3 ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือเป็นเศษ 1 เศษ 1โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็มาเขียนนะครับ โดยตัวเลขที่เราเขียนเราจะไล่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ 0 1 1 0 2เขียนครับมีค่าเท่ากับ 1 1 0 2 แล้วอย่าลืมห้อยเลขข้างล่างครับ ห้อยเลข 3 ข้างล่างแบบนี้เป็น 1102 ฐาน 3 นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมห้อยเลขข้างล่างเราจะรู้ว่าเลขนั้นเนี่ยเป็นฐานอะไร นะครับ พอเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทบทวนอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากแปลงเลขฐาน 10 ไปเป็นเลขฐานอะไรก็แล้วแต่ ให้เราใช้ตัวเลขนั้นเนี่ยหาร โอเคไหมครับ ให้เราใช้ตัวเลขนั้นหาร แล้วก็เขียนเศษมา แล้วจากนั้นเรานำเศษเขียนจากล่างขึ้นบนไปเป็นเลขฐานนั้น แล้วอย่าลืมห้อยเลขฐานข้างล่างด้วย นะครับ สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ